เท่าที่ทำงานมีแต่ทำตัวหิวแสงกระหายแฟลต วันๆจับแต่ไมโครโฟนมักใหญ่ไฟสูงหมายจะนำเอาเงินภาษีของประชาชนไปสร้างซีนให้กับตัวเองคุยโม้คุยโตโง่แล้วอยากนอนเตียงเอาเอาชีวิตของราษฎรไปขึ้นเขียงเอาเศรษฐกิจปากท้องของประชาชนไปเสี่ยงกับบริษัทเอกชนพฤติกรรมที่ไร้สติปัญญาไม่ฟังความคิดเห็นของแพทย์และผู้เชี่ยวชาญในวงการสาธารณสุข
ท่านประธานครับ ท่านประธานครับ ประธานครับขออนุญาตครับ
มีแต่ความกล้าที่จะทำเรื่องชั่วร้ายก่อกรรมทำเข็ญกับประชาชนพฤติกรรมเช่นนี้นะครับอย่าหวังว่าจะได้รับคำชื่นชมใดๆจากประชาชนไปที่ไหนก็มีแต่เสียงกลด่าแทนที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะสำนึกในโทสานุโทษของตนนะครับแล้วกลับตัวกลับใจเป็นคนดีเหิมเกริมถลำลึกนะครับ
วิโรจน์ครับ วิโรจน์ครับขออภัยด้วย กลับตัวกลับใจเป็นคนดีแสดงว่าเดิมเนี่ยไม่ดีฮะ ไพบูลย์เนี่ยประท้วงเชิญนะครับ
ขอบคุณครับท่านประธานผมไพบูลย์ นิติตะวัน สมาชิก สภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐท่านประธานครับเมื่อกี้ผู้อภิปรายผมขออนุญาตประท้วงตามข้อที่หกสิบเก้านะฮะผู้อภิปรายได้นำ สไลด์นะฮะที่จะฉายเมื่อกี้ มีถ้อยคำที่ผมได้ทักท้วงไว้แล้วก็ท่านประธานก็ได้ กล่าวไว้เหมือนกันว่าทุกอย่างถ้าจะพูดถึงกรณีพาดพิงไปถึงสถาบัน จะต้องพูดได้เฉพาะที่อยู่ในญัตติแต่เมื่อกี้จงใจที่จะทำให้ สไลด์เมื่อกี้ปรากฏเรื่องที่ไปเกี่ยวข้องกับสถาบัน ผมว่าผู้อภิปรายมีพฤติการอย่างนี้มาตั้งแต่ต้นนะฮะมีเจตจำนงที่จะกระทำอย่างนี้
ก็ครับ พอแล้วครับไพบูลย์ครับ
ขอให้ท่านประธาน
ครับผมวินิจฉัยครับผมวินิจฉัยครับขอบคุณนะฮะ
อย่าให้ฉายเมื่อกี้ครับ
บังเอิญว่าในข้อบังคับการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยมันไปยกเว้น ประเด็นเรื่อง หนึ่งห้ามอ่านเอกสาร ขอยกเว้นให้นะครับ ถ้าไม่ยกเว้นให้เนี่ยผมก็ท้วงท่านวิโรจน์ตลอดแล้วครับว่าท่านอภิปรายโดยอ่านเอกสาร สองก็ยกเว้นให้ว่าการเสนอหลักฐานวัตถุใดๆเนี่ยไม่ต้องขออนุญาตประธาน เพราะนั้นเวลาเสนอเข้ามานี้ต้องเรียนว่าแต่กี้นี้ที่ท่านวิบูลย์ท้วงผมไม่ได้เห็นนะครับ เพราะว่าเป็นสิทธิ์ที่เขาเสนอได้นะครับอันนี้ก็เรียนให้ทราบไปแต่ว่าอะไรก็ตามนะครับก็อย่างที่เรียนไปแล้วว่า ถ้อยคำบางอย่างเนี่ยโดยปกติเราก็ไม่ใช้นะครับแต่ว่าเมื่อเปิดอภิปรายเนี่ยที่จริงแล้วจะว่าไป เขามีสิทธิ์ที่จะกล่าวหารัฐมนตรีโดยตรงนะด้วยถ้อยคำที่รุนแรงได้เช่นไล่ออกไปไม่ควรเขาทำได้แต่ว่าถ้าเรามั่นใจนะว่าท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีรองนายกรัฐมนตรีสามารถชี้แจงเรื่องเหล่านี้ได้เราก็อย่าไปกังวลให้ผู้อภิปรายได้อภิปรายแล้วประเด็นใดที่ท่านอภิปรายไม่จริง รองนายกก็มีสิทธิ์จะย้อนกลับท่านด้วยว่า คุณโกหก โกหกโกหกโกหก พูดกี่ครั้งก็ย้อนกลับได้เท่านั้นครับ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับก็ทราบดีครับว่า
ท่านประธานคะ ท่านประธานคะ
ครับ คุณปรินาครับ
ดิฉันนาง ค่ะดิฉันนางสาวปรินาไกรคุปต์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดราชบุรี ขอประท้วงท่านประธานข้อเก้าค่ะ ถึงแม้ท่านประธานจะ มี ข้อคิดเห็นในเรื่องของการนำสไลด์โชว์เมื่อกี้ที่มีการพาดพิงถึง พระมหากษัตริย์อย่างชัดเจนในหลวงรัชกาลที่เก้าและท่านประธานยังคงอนุญาตให้ผู้อภิปรายอภิปรายต่อ
ไม่หมดแล้ว
และจะนำสไลด์โชว์ขึ้นมาดำเนินการอภิปรายต่อนั้นดิฉัน
ไม่ไม่
เห็นแค่ว่ามันเป็นการผิดข้อบังคับข้อที่หกสิบเก้านะคะ
ปรินาครับ ไม่ก็อนุญาตให้ประท้วงแต่ว่าพิจารณาแล้วไม่มีประเด็นที่ผิดข้อบังคับครับเชิญนั่งเลยครับเชิญต่อที่รถต่อครับครับ
ท่านประธานครับ นายกรัฐมนตรีครับพลเอกประยุทธ์นะครับรู้ดีว่าบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์นั้นมีความเกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ ตัวเองไปเป็นประธานพิธีลงนามสัญญา
ท่านประธานครับ ขออนุญาตประท้วงครับท่านประธาน ท่านประธานครับ
จัดหาวัคซีนโดยการจองล่วงหน้า
ขออนุญาตประท้วงครับ
และแถลงด้วยตัวเองในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน
ไพบูลย์
ขอประท้วงครับ
โทษครับไพบูลย์ครับเชิญนะครับ
ผมไพบูลย์ นิติตะวันสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคพลังประชารัฐ ขอประท้วงข้อที่หกสิบเก้านะฮะคือท่านผู้อภิปรายได้กล่าวถึง พระมหากษัตริย์นะฮะโดยไม่จำเป็นนะฮะเมื่อกี้มีการกล่าวถึงอีกแล้วนะครับดังนั้นผมขออนุญาต
ขอไปกล่าวว่ายังไงนะครับกล่าวว่ายังไง
ให้ท่านผู้อภิปรายถอน นะฮะ
กล่าวว่า
เมื่อกี้กล่าวถึงฮะ
กล่าวว่ายังไงนะครับ
ก็ผมไม่อยากจะทำผิดซ้ำอะฮะ ท่านประธานถามเจ้าหน้าที่ดีกว่าฮะ
ครับ
เพราะผมในกลายเป็นผมไปไปผิดซ้ำกับเขาอะนะฮะ เพราะผมมีว่าไม่ควรจะนำสถาบันพระมหากษัตริย์มากล่าวในที่นี้เพราะเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับการเมืองครับ
ครับ กรณีนี้เราควบคุมโดยเด็ดขาดอยู่แล้วนะครับจะไม่อนุญาตครับผมเพราะฉะนั้นถ้ามีการกล่าวถึงสถาบันกษัตริย์โดยไม่จำเป็นก็ไม่อนุญาตอยู่แล้วครับผม เชิญต่อฮะ
แทนที่พลเอกประยุทธ์จะดำเนินการในเรื่องนี้อย่างรอบคอบประณีตโปร่งใส จัดให้มีกระบวนการกำกับตรวจสอบอย่างเข้มข้นเพื่อปกป้องพระเกียรติยศและป้องกันไม่ให้เกิดเหตุระคายเคืองเบื้องพยุคลบาท แต่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ครับท่านประธาน ขออนุญาตประท้วงครับ
กลับดำเนินการอย่างรวบรัดขาดความโปร่งใส
ครับ
ท่านประธานครับ
อำพรางข้อมูลสาธารณะจนเกิดความล่าช้าในการจัดหาวัคซีน
ท่านประธานครับขออนุญาตประท้วงตามข้อหกสิบเก้าครับ
ครับรับคำประท้วงครับเชิญนะครับเชิญ
คือท่านผู้อภิปรายเนี่ย
ผมทราบนะครับผมทราบแล้ว
ครับซ้ำซากมากครับ
ครับข้อความนี้อยู่ในญัตติ ซึ่งได้อนุญาตไว้ตั้งแต่เมื่อวาน
ไม่ครับ ไม่ไม่อยู่ครับ
เป็นข้อความนี้อยู่ในญัตติครับครับ
ไม่อยู่ฮะ
เพราะฉะนั้นคุณ
ถึงอยู่ผมก็บอกว่าข้อความนั้นก็ผิดอยู่แล้วครับ
คุณวิโรจน์ ต้องอยู่ในข้อความในญัตตินะครับ ถ้าออกนอกเนี่ยไม่ได้นะครับ
เมื่อมันไม่มีความจำเป็นเลยครับที่จะต้องพูดอย่างนี้
เราตกลงกันโดยเด็ดขาดแล้วครับ
ท่านประธาน
ท่านประธานครับผมขอเรียนชี้แจงสั้นๆครับ
ครับผม ครับผม
ผมกำลังทำตามมาตราห้าสิบแห่งรัฐธรรมนูญไทยครับ
ครับ
ในการพิทักษ์ปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์
ครับ
ท่านท่านประธานครับ
ผมยืนยันครับว่าการอภิปรายของผมเป็นการอภิปรายเพื่อปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์จากนายกรัฐมนตรีที่ชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ครับ ครับแต่ว่าผมไม่อนุญาตให้ออกไปเลยเถิดจาก ญัตติที่เราได้เสนอไว้
ท่าน
ครับ
นะครับ
ท่านประธานครับ
ครับไม่ต้องอธิบายอะไรมากมายไปกว่านั้นครับผมครับ
ท่านประธานครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ แต่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากลับดำเนินการอย่างรวบรัดขาดความโปร่งใส
ท่านประธานครับ ท่านประธานครับผมขออนุญาตประท้วงสักนิดครับท่านประธานครับ
อำพรางข้อมูลสาธารณะจนเกิดความล่าช้าในการจัดหาวัคซีน ความหวังในการฟื้นฟูเศรษฐกิจของประชาชนพังทลาย
ท่านประธานครับ ผมผมขออนุญาตประท้วง
ซ้ำเติมปัญหาปากท้องให้ประชาชนได้รับความทุกข์ยากแสนสาหัส
สักนิดครับ
และยังไม่รู้ว่าจะจบลงเมื่อไหร่
นิโรธครับ
ที่สำคัญนะครับยังมียังให้โฆษกสบคออกมาออกมาแถลงว่า วัคซีนจะมาช้าหรือเร็วแทบไม่มีผลกับคนไทยเพราะเรามีหน้ากากอนามัยและหน้ากากผ้า ผมต้องตั้งคำถามครับว่าประเทศอื่นที่เขามีวิสัยทัศน์ในการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนของเขาเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจนี่เขาไม่มีหน้ากากผ้าไม่มีหน้ากากอนามัยเหรอครับ ท่านน่าจะรู้ดีนะครับว่าณวินาทีนี้สิ่งที่ประเทศเรามีแต่อารยประเทศไม่มีนั่นก็คือปี๊บ แทนที่พลเอกประยุทธ์จะสำนึกในโทสานุโทษของตน
ท่านประธานครับขอประท้วงครับ
ยังครับ อย่าอย่าเพิ่ง
เอ่อผู้อภิปรายผิดข้อบังคับที่หกสิบเก้าครับเสียดสีครับ
ครับ
ปี๊บให้ถอนครับ
อย่าอย่าอย่าเพิ่งครับท่าน นายกไม่ได้ชื่อปี๊บนะครับไม่ไม่เป็นไรครับ
ครับท่าน
คือถ้าสมมติ
ดูดูฟังให้
ท่านนายกไม่อยากจะ
ผู้อภิปราย
จบครับ
ปี๊บเหรอครับ
ยังจะ
ฟังให้จบ
วกวนมาตรงนี้นะ
ครับ ยศครับ
ครับ
ถ้อยคำที่เราไม่ไว้วางใจแรงๆเนี่ยไม่เป็นไร
ครับ
แต่ต้องไม่เป็นการเสียดสีครับ
ครับ
ให้ให้ให้ถอนครับ
บางทีคำ คำเสียดสีเนี่ยเบากว่า
ดังนั้นผมถอนคำว่าปี๊บครับเพราะว่าท่านนายกอาจจะไม่ต้องการปี๊บแล้ว
แต่ ครับผม ความจริงผมยังไม่ทราบว่าปี๊บคืออะไรนะครับครับผม
ครับเพื่อแสดงความเคารพต่อต่อท่านประธานผมขอถอนครับ นะครับ แทนที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะสำนึกในโทสานุโทษของตนนะครับแล้วกลับตัวกลับใจเป็นคนดี แต่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากลับเหิมเกริมถลำลึกนะครับ
วิโรจน์ครับ วิโรจน์ครับขอออกไปด้วย กลับตัวกลับใจเป็นคนดีแสดงว่าเดิมเนี่ยไม่ดีฮะ ไอ้นี่ขอร้องอย่าอย่านะครับอย่าไปใช้คำนั้นครับ
ครับ เอาละครับกลับตัวกลับใจก็ไม่ได้นะครับท่านประธาน
ครับ ตวงตวงตวงคำนี้ไปครับ
นะครับแต่พลเอกประยุทธ์นะครับกลับถลำลึกครับปิดบังข้อมูลความผิดของตนนะครับใช้ประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองฟ้องปิดปากกับคนที่ออกมาตั้งคำถามเพื่อพิทักษ์ผลประโยชน์ของประชาชน พฤติกรรมลุแก่อำนาจของพลเอกประยุทธ์เช่นนี้กลับสร้างความระคายเคืองเบื้องพยุคลบาทให้หนักเพิ่มขึ้นไปอีก
เอาอีกแล้วล่ะครับท่านประธาน
นี่หรือคนที่อ้างตน
ประธานครับ
ท่านประธานครับ
ว่าสำนึกในพระ
อันนี้
ขออนุญาตประท้วงครับตาม
มหากรุณาธิคุณ
ขอประท้วงครับ
ข้อหกสิบเก้าครับ
ครับอันนี้อันนี้คงไม่ได้ครับรู้ครับขอถอนด้วยครับตรงนี้นะครับ
คือพ่อแม่ไม่สั่งสอนเลยว่ามันคืออะไรอ่ะสถาบันเนี่ย
ไม่ไม่ ศิระครับคุณไม่มีสิทธิ์ไปว่าเขาอย่างนั้นครับ
ครับขอถอนครับ
พูดครับถอนครับแล้วถอนคำนี้ออกไปนะครับ
ขอบคุณครับท่านประธาน
ครับ ถอนไปครับวิโรจน์ครับ
ครับ
ถอนไปนะครับ
ครับ
ครับ
พฤติกรรมที่ไร้สติปัญญา
ท่านประธานคะ ท่านประธานคะ ท่านประธานคะดิฉันขอประท้วงท่านประธานข้อเก้าค่ะอยากให้ท่านประธานควบคุมการประชุมนะคะเพราะว่าวันนี้เราเหลืออีกแค่สิบสามนาทีเท่านั้นนะคะแต่ว่าสิบห้านาทีสุดท้ายเนี่ยรู้สึกจะไปพาดพิงสถาบันพระมหากษัตริย์เยอะจนทำให้สมาชิกรัฐสภาเนี่ยไม่สบายใจเยอะแล้วอย่างที่ขอขออนุญาตเอ่ยนามท่านศิระนะคะก็เอ่ยวาจา
ครับ เตือน ครับเตือนแล้วครับ เตือนครับ
ที่ค่อนข้างจะไม่สุภาพและได้ถอนไปแล้วว่า
ครับ
พ่อแม่ไม่สั่งสอนจริงๆบิดาเขานะคะตัวดีเลยค่ะ ไลฟ์สดเลยค่ะจนถูกดำเนินคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองค่ะท่าน นะอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาเนี่ยสิบสามนาทีสุดท้ายเนี่ยพาดพิงสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่หยุดเลยค่ะท่าน
คุณ ปรีนาครับ ผมขออนุญาตให้ถอนฮะถอนนะครับ อย่าไปล่วงเกิน ถอนฮะลุกขึ้นถอนนะครับ ถอนครับถ้าไปล่วงเกินบรรพบุรุษเขาถอนครับ
ถอนค่ะ
ครับผม คุณวิโรจน์ครับอยู่ใน
ครับ
พอเลยนะครับ
ผมจะจบแล้วครับท่านประธานครับ
เรื่องสถาบันกษัตริย์พอแล้วครับ
ครับ
ครับผมครับ
ท่านประธานที่เคารพครับพฤติกรรมที่ไร้สติปัญญาไม่ฟังความคิดเห็นของแพทย์และผู้เชี่ยวชาญในวงการสาธารณสุข มีแต่ความกล้าที่จะทำเรื่องชั่วร้ายก่อกรรมทำเข็ญกับประชาชน กล้าที่จะพาประชาชนไปกระจุกความเสี่ยงกับวัคซีนเพียงเจ้าเดียว ที่ผลิตโดยบริษัทเอกชนที่เพิ่งได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีและน่าจะไม่เคยผลิตวัคซีนมาก่อน ขัดกับแนวทางในการจัดหาวัคซีนแบบกระจายความเสี่ยงที่นานาอารยประเทศได้กระทำ กล้าที่จะนำเอาเงินภาษีของประชาชนหกร้อยล้านบาทไปอุดหนุนบริษัทเอกชนโดยขาดความโปร่งใสปิดบังข้อมูลแก่ประชาชนพอถามก็ท้าให้ไปขอพอขอก็อ้างมั่วซั่วยืนกรานที่จะไม่ให้ กล้าที่จะเผยแพร่ข่าวเท็จข่าวปลอมเพื่อสร้างความหวาดกลัวในการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนเพื่อปิดบังความผิดของตนให้ประชาชนหลงเชื่อและยอมรับชะตากรรมกับปัญหาวัคซีนล่าช้าที่ตนเองเป็นผู้ก่อขึ้น และที่กล้าที่สุดนะครับคือกล้าที่จะเป็นเหลือบลิ้นไลปรสิต ที่โหนนำเอาสถาบันพระมหากษัตริย์มาเป็นเกราะกำบังป้องกันการ
ท่านประธานครับ
ท่านประธานครับ
ตรวจสอบ ปกป้องความผิดมหันต์
ท่านประธานครับ
ประธานครับ
ที่ตนได้ก่อกรรมทำเข็ญ
ประท้วงตามข้อหก
ขอประท้วงครับ
ไว้กับ
สิบเก้า
ท่านประธานครับ
ประชาชน
อีกครั้งครับ
กระทบกับพระเกียรติยศ
ท่านประธานครับขอประท้วง
ท่านประธานครับ
สร้างความระคาย
ครับ
ครับ
ท่านประธานครับ
ใจเย็นนะครับ ใจเย็นครับ
ขอประท้วงหกสิบเก้าแล้วก็ขอให้ท่านประธานใช้อำนาจตามข้อบังคับข้อที่หนึ่งร้อยแปดสิบสองเลยครับถ้าฝ่าฝืนสั่งให้ออกจากที่ประชุมได้เลยครับ
ครับ ครับ ก็ขอวิโรจน์ช่วย
ท่านประธาน
ถอนข้อความที่เกี่ยวกับสถาบันทั้งหมดนะครับ
ผมคือผมท่านประธานครับผมพูดตามญัตตินะครับ
ครับ
ท่านประธานครับถ้าไม่ถอนผมจะไปนั่งตรงนู้นเลยนะครับ
คือ ถ้อยคำตามญัตติไม่เป็นไรนะครับ
ผมขออนุญาตไปนั่งตรงนู้นครับ
ถ้อยคำตามญัตติไม่เป็นไรครับ เชิญต่อวิโรจน์นะวิโรจน์ครับ ถอนนะครับถอนครับ
ครับ
ครับผมครับเชิญนะครับ เชิญนะครับไม่เป็นไรเลยครับเชิญครับ เก่งเกิน ใจเย็นนะครับกับประชุม ก็อย่างนี้ครับธรรมดาก็ ครับ วิโรจน์ครับผมคิดว่าเราได้ใช้เวลาพอสมควรแล้วก็
ครับ จะสรุปแล้วครับหนึ่งนาทีครับท่านประธาน
ครับผมครับพยายามอย่าไปในเส้นทางอื่นนะครับ
ครับ
มาเส้นทางท่านนายกรัฐมนตรีและรองนายกรัฐมนตรีครับ
ครับผม
เชิญครับ
พฤติกรรมเช่นนี้นะครับอย่าหวังว่าจะได้รับคำชื่นชมใดๆจากประชาชนไปที่ไหนก็มีแต่เสียงกลด่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและนายอนุทินชาญวีรกูล เท่าที่ทำงานมีแต่ทำตัวหิวแสงกระหายแฟลต วันๆจับแต่ไมโครโฟนมักใหญ่ไฟสูงหมายจะนำเอาเงินภาษีของประชาชนไปสร้างซีนให้กับตัวเองคุยโม้คุยโตโง่แล้วอยากนอนเตียงเอาเอาชีวิตของราษฎรไปขึ้นเขียงเอาเศรษฐกิจปากท้องของประชาชนไปเสี่ยง
ท่านประธานครับ ท่านประธานครับ ท่านประธาน
ท่านประธาน
กับบริษัท
ครับขออนุญาตครับ
คะ
เอกชน
ขออนุญาต
ท่านประธาน
ที่
ประท้วงครับไม่
คะ
เพิ่งได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยี
ไหวครับ ท่านประธานครับ
และน่าจะไม่เคยผลิต
ท่านประธานคะ
ครับ
วัคซีนมาก่อน
ผมคิดว่า
ท่านประธานที่เคารพครับขออนุญาตประท้วงครับด้วยความเคารพครับ
เชิญนะอนุญาตให้ประท้วงครับครับเชิญ
ขออนุญาตท่านประธาน
ประชาชนเขาหวังว่าเศรษฐกิจ
ใช้
เชิญเชิญครับเชิญผู้ประท้วงก่อนครับเชิญผู้ประท้วงครับเชิญครับเชิญเชิญผู้ประท้วงครับ
ท่านประธานคะ
ครับเชิญครับ
เรียนท่านประธานค่ะดิฉันกรณิต
ครับขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพ
ครับผม
งามสุโขรัตนาสมาชิกสภาผู้แทน
ครับด้วยความเกรงใจครับ
ครับ
ขออนุญาต
ราษฎรเขต
ผมเข้าใจฮะผม
ประท้วง
คลองเตยและ
เข้าใจ
ท่านประธานตามข้อบังคับข้อเก้าครับ
วัฒนา
เนื่องจากเวลาจะหมดแต่ว่าท่านผู้อภิปรายนั้นได้ฝ่าฝืนข้อบังคับข้อหกสิบเก้าปราศัยดูหมิ่นดูแคลนท่านนายกรัฐมนตรีและรองนายกรัฐมนตรีอย่างรุนแรงครับซึ่งไม่เกี่ยวกับญัตติในเรื่องของอภิปรายไม่ไว้วางใจครับเป็นการดูแคลนเป็นเรื่องส่วนตัวเป็นเรื่องของการให้ร้ายเป็นเรื่องของการเกลียดชังครับ
อืม ครับ ครับผมครับ
ขออนุญาตท่านประธานได้ควบคุมและปฏิบัติครับเพราะเขาจะฉวยโอกาส
ครับ รับ รับคำประท้วงนะผมเห็นด้วยนะครับผมเรียนว่าผมเห็นด้วยถ้อยคำตอนหลังนั้นท่านวิโรจน์คงเตรียมมาเขียนมาแล้วก็อ่านไป
พูดอย่างรวดเร็วครับ
ท่านประธานคะ
ตามนั้นรุนแรงนะครับผมเรียนว่ารุนแรงไปครับเป็นการดูถูกดูหมิ่นก็มากไป
ท่านประธานคะ
ครับ
ครับไม่ไม่เป็นประเด็นโดยตรงในเรื่องไม่ไว้วางใจใช้ถ้อยคำที่แรงเกินไปครับท่านวิโรจน์ครับ
ครับ
อุตส่าห์พูดมาตั้งเกือบเก้าสิบนาทีนะครับอย่าให้เสียแต่ตอนท้าย
ท่านประธานคะ
ครับ
อะไรที่ไม่สุภาพถอนเลยครับครับผมครับ
ครับ
ท่านประธานคะดิฉันขอประท้วงท่านประธานค่ะ
ครับผม
ค่ะท่านประธานคะดิฉันกรณิตงามสุโขรัตนานะคะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตคลองเตยและวัฒนาพรรคพลังประชารัฐดิฉันขอประท้วงท่านประธานนะคะในข้อเก้าวงเล็บสามและข้อหกสิบเก้า
ครับ
เพราะว่าท่านต้องช่วยรักษาความสงบเรียบร้อยในสภานะคะแห่งนี้และที่สำคัญนะคะดิฉันขอประท้วงท่านประธานผ่านไปยังผู้อภิปรายที่กล่าวพาดพิงในส่วนของพระมหากษัตริย์และสถาบัน
ครับ จบแล้วครับเรื่องนั้น
ซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะท่านประธานแล้วก็เสียดสีไม่ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีรวมไปถึงท่านรัฐมนตรีนะคะ
อย่าซ้ำครับอย่า อย่าอย่าหยิบขึ้นมาอีกเพราะว่าได้ ได้เตือนแล้วและก็ได้แนะนำแล้วส่วนตอนสุดท้ายนั้นได้บอกท่านแล้วครับเห็นด้วยกับผู้ประท้วงเมื่อสักครู่นี้ว่า
เสียดสีตลอดเวลาถ้าท่าน
ช่วงช่วงท้ายนั้นถ้อยคำมันไม่เหมาะสมครับ
ก็ขอให้ท่าน
ท่านก็รับปากเลยครับท่านท่านถอนไปแล้วครับครับผมครับ
วินิจฉัยและตัดสินนะคะขอบคุณค่ะ
เชิญทุกท่านครับ
ท่านประธานครับประชาชนเขาหวังว่าเศรษฐกิจจะดีขึ้นเพราะวัคซีนครับ แต่สุดท้ายต้องสิ้นอนาคตได้กวลีมาแทน
เอ่อท่านประธานที่เคารพครับ ท่านประธานที่เคารพครับ ขออนุญาตประท้วงท่านประธานครับ
ครับผม
ตามข้อเก้าครับ เมื่อกี้นี้กับผมสนองเทพอักษรณรงค์ฮะ
ครับ
เมื่อกี้นี้ท่านประธานบอกให้ผู้อภิปราย ได้ถอนคำพูด
ครับ
ยังไม่ได้ถอนครับ ท่านท่านบอกว่าให้ถอนเขาก็ครับครับ
ครับผม ท่านถอนแล้วครับ
เท่านั้นนะยังไม่ได้ถอนฮะ
ครับครับแล้วคือถอนครับ
ประการสำคัญที่ปัญหาที่มันเกิดเนี่ย ถ้าหากว่าเราจัดซื้อวัคซีนจากบริษัทไทยซัมมิตเดี๋ยวผมว่าหมดปัญหาเลย
ครับผม
เปลี่ยนบริษัทไหมครับ
เอ่อ เอ่อเดี๋ยวก็ต้องถอนกันอีกครับ
รับรองได้รับความชื่นชมทั้งสภาครับ
เอาละครับ ก็แต่กี้นี้ผมขอให้ท่านถอนท่านครับ ก็ผมถือว่าท่านได้ถอนแล้วครับครับ น่าจะ
ท่านประธานที่เคารพครับ
ครับเชิญนะครับ
คนคู่นี้นะครับทั้งนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขและพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีในฐานะผอ.สบค แค่ผมจะต้องเดินเฉียดใกล้ผมยังรู้สึกลำบากใจแค่คิดว่าต้องหายใจร่วมเอาอากาศร่วมกันกับสองคนนี้ผมก็รู้สึกหมดอาลัยตายอยาก ผมจึงไม่อาจให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ท่านประธานครับ
ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้อีกต่อไปและไม่อาจไว้วางใจให้นายอนุทินชาญวีรกูลลูกน้องของพลเอกประยุทธ์ให้ดำรงตำแหน่งรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้เช่นกันขอบพระคุณครับท่านประธาน
ท่านประธานครับ ท่านประธานครับ ท่านประธานครับ
ครับ